กราบสวัสดี FC สู่ผู้ทุกคนครับ มื้อนี้ลุงหลอด FC นะครับ มีรายการบั้งไฟวันที่ 26 มีนาคม 2568 นะครับ ขอเชิญเที่ยวงานประเพณีบุญบั้งไฟบ้านหัวเมือง ตำบลหัวเมือง อำเภอมหาชนะชัย จังหวัดยโสธร วันพุธที่ 26 มีนาคม 2568 นะครับ ค่าเข้าชม 400 เพียงๆ นะครับ และวันพุธที่ 26 รายการบั้งไฟมีดังต่อไปนี้ บั้งที่ 1 ส.ราชวงศ์ ปีนี้จุดไปแล้ว สถิติจุดไปแล้วสองบั้ง ผ่านหนึ่งบั้ง แพ้หนึ่งบั้ง แอดเทวดา จุดไปแล้วสองบั้ง จาวหนึ่งบั้ง หางเสียบ บั้งที่ 2 440 คะแนน หวานเจี๊ยบ ขึ้นนำอันดับ 1 ของเมืองไทย ปี 68 บัตรความชอบส่วนตัวของลุงหลอดพร้อมนะครับ ติ๊กสีแดงจึ่งขึ่งครับ แอดเทวดานะครับ ที่ไม่ธรรมดา บั้งที่ 3 เจโพธิ์ดำนะครับ เจโพธิ์ดำนี่ก็เป็นไฟเก่งอยู่นะครับ ราคาบ่สูง เป็นตาเชียร์ได้นะครับ บั้งที่ 4 สายพิณนะครับ สายพิณก็บ่ธรรมดานะครับ บั้งไฟท่อ 2 ท่อ 3 เก่งคักนะครับ ท่อ 5 สิเป็นจั่งใดโปรดติดตาม เพราะว่าเป็นบั้งแรกของปี 68 นะครับ บั้งที่ 5 สามอันตรายนะครับ สามอันตรายนะครับ งวดที่แล้วบ่ฮู้ว่าขึ้นในนามโควิดเบิกฟ้าหรือเปล่านะครับ คันขึ้นในนามโควิดเบิกฟ้านะครับ แพ้นะครับผม ส่วนขึ้นในนามสามอันตรายนี่บ่ยังแพ้ไผนะครับผม <laughs> บั้งที่ 6 นะครับ เทพพนมนะครับ เทพพนมลุงหลอดว่าเป็นหมัดเด็ดร้อยไร่ได้นะครับ ราคาบ่สูงนะครับ ได้บ่หลายดอกนะครับ แต่ราคากะบ่สูง คันบ่ลำดาบกะกินง่ายนะครับ โมมละลึดนะครับ ชุ่มคอนะครับ <laughs> บั้งที่ 7 ส.แทรกเตอร์นะครับ สถิติบั้งแรกผ่านฉลุยเลยนะครับ ส.แทรกเตอร์นะครับ บ่ธรรมดานะครับ บั้งแรกของปีก็ผ่านแล้ว นี่บั้งที่ 2 สิเป็นจั่งใดลุงหลอดว่ายังสิดีต่อเนื่องนะครับ ลุ้นกันไปนะครับ บั้งที่ 8 แดงวีโก้นะครับ แดงวีโก้นี่ก็ราคาก็พอประมาณนะครับ แต่สำหรับลุงหลอดก็ยังบ่ทันได้เป็นหมัดเด็ดนะครับ แต่ว่าถามว่าเชียร์ได้บ่ ก็เป็นไฟเก่งอยู่ครับ พอเชียร์ได้นะครับ บั้งที่ 9 กุ้งเจริญทรัพย์นะครับผม สถิติสองบั้งผ่านรวดแล้วนะครับ บ่ธรรมดานะครับ กุ้งเจริญทรัพย์นะครับผม งวดนี้ลุงหลอดก็เป็นความชอบส่วนตัว คิดว่าสิผ่านอีกนะครับ ติ๊กสีแดงจึ่งขึ่งเลยนะครับ ยาวๆ ในจักหน่อยนะครับ จัดไปนะครับ บั้งที่ 10 นครลิ้นฟ้านะครับ นครลิ้นฟ้านะครับ นครลิ้นฟ้าก็เก่งอยู่นะครับ บ่ธรรมดาคือกันนะครับ ให้ไปให้กำลังแรงใจกันนะครับ บั้งแรกของปีนะครับผม 68 นะครับ บั้งที่ 11 นครพะคะนะครับ นครพะคะนี่ก็บั้งแรกของปีคือกันนะครับ ไปเบิ่งไปเชียร์กันนะครับ บั้งที่ 12 ส.ไพศาลบวกเจ๊น้ำสั่งลุย